สวัสดีครับวีรพลฟาร์มหนูนาขุขันธ์ครับ ครับเพื่อนๆที่เลี้ยงหนู ใหม่ๆ มันก็ขายยากทุกคนครับที่ถามมาก็คือหนูขายไม่ออก ที่เพื่อนๆถามมา ครับผมวีรพลฟาร์มหนูนาขุขันธ์ก็ ใหม่ๆผมก็ขายยากครับ แต่เราต้องหาวิธีการขายครับ คือขายทาง เฟซบุ๊ก บ้าง ทาง YouTube บ้าง ทาง ไลน์ บ้าง ต้องหาวิธีการขายครับ ในเมื่อเราขายไม่ได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายยาก เราก็ทำหนูเนื้อออกขาย ที่แรกเราก็ทำออกขายครับหนูเนื้อ วิ่งหาขาย แต่พอคนรู้จัก มันไม่ยากครับเขาก็มาเองเราไม่ต้องออกหาครับ จะมีลูกค้ามาเองสำหรับหนูเนื้อนะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ เราอย่าไปหวังมาก บางทีมันขายยากเดือนจะได้สัก คู่สองคู่สามคู่ ในเมื่อเราขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไม่ได้เราก็ ต้องหาวิธีการขายหนูเนื้อ ผมขายหนูเนื้อ ผมขายโลละร้อยห้าสิบ ไม่มีหนูจะขายครับ ในเมื่อเราขายไม่ออกเราสต็อกไว้มันก็เปลืองอาหาร ในเมื่อมันเปลืองอาหารเราก็ จะมีการขาดทุนขึ้นไป เพราะผมเคยสต็อกหนูมาแล้ว สต็อกไว้นานๆหนูผมตายสามสี่ร้อยตัวเนี่ยมันไม่คุ้มครับ ผมเลี้ยงมา ปีที่สามเข้ามาแล้วนี้ เดี๋ยวนี้ผมก็พอขายได้ครับไม่มีหนูขายไม่ใช่พอขายได้ไม่มีหนูจะขายหนูหมด ช่วงนี้หนูก็ยังหมดอยู่เลย ผมอยาก ก็คือตลาด เราจะให้คนอื่นหาให้มันก็ยากแต่เราต้องหาวิธีการหาเอง โพสต์ YouTube บ้าง Facebook บ้าง ไลน์ บ้าง วิธีการไหนที่เราจะได้ ในเมื่อเรายังไม่ได้ เราก็ ทำหนูเนื้อออกขาย ผมขายโลละร้อยห้าสิบไม่แพงครับทำเสร็จเรียบร้อยผ่าท้องเรียบร้อย ผมไม่มีหนูจะขายตอนนี้ผมขายไว้ได้วันละสิบโลสิบโลวันละพันห้าผมก็อยู่ได้แล้วโอเคแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปขายแพงครับขายแพงมันขายได้แต่ว่ามันก็ช้าหน่อย เราเอาไวครับ คือเราทำ ยังไง ไม่ให้หนูเราค้าง เพื่อนๆถามมา